สวัสดีนะครับเพื่อนๆในนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ที่วัดพระยาธรรม ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปัจจุบันเป็นเทพที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ มากๆนะครับ สามารถที่จะดลบันดาลทรัพย์สินเงินทอง ให้กับ ประชาชนได้นะครับสำหรับคนที่สมปรารถนาก็มีมากมาย คนที่บนบานแล้วไม่สมปรารถนา ก็มีเหมือนกันนะครับ คนที่สมปรารถนาก็โพลธนา ถึงความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มขลังแต่ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าววิรุฬหก ตามตำนานของพระพุทธศาสนาที่คอยปกปักรักษาทิศ อยู่นะครับ หรือภาคใต้เรียกว่าท้าวกุเวน ท้าวกุเวนกับท้าวเวสสุวรรณในองค์เดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นเทพที่มีความ ร่ำรวยเป็นกุดุมพี ที่รวยมากๆนะครับ เรื่องราวของท้าวกุเวน เราสามารถศึกษาอ่านได้ถึงบุญบารมี ที่ท่านได้ทำมา แล้วก็ทำให้ท่านได้เป็นเทพ ที่ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะครับ การเป็นเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ว่า เรื่องง่ายๆนะต้องบำเพ็ญเพียร ต้องบำเพ็ญบารมีเช่นเดียวกัน ซึ่งเราทุกคนก็ <coughs> ถ้าบำเพ็ญบารมีถึง บำเพ็ญเพียรถึงก็สามารถที่จะ เป็นได้เช่นเดียวกันนะครับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ อยู่ที่วัดพระยาธรรมนะครับวัดพระยาธรรม ใกล้ๆสำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นการ ประดิษฐานไว้เพื่อที่จะให้ชนทั้งหลายที่ ผู้มีจิตศรัทธาภาษาทะนะครับ ได้มาเคารพบูชา การไหว้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นหนึ่งในเทพที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนา คนที่เห็นอิทธิฤทธิ์ของท่านก็มีเยอะ คนที่เคารพบูชาท่านก็มีเยอะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องเล่นที่ ใครคนใดคนหนึ่งจะมาลบหลู่เหยียดหยามดูหมิ่น ถึงอภินิหารความมีอยู่จริง ของท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื่องจากว่า ท่านเป็นเทพหนึ่งองค์หนึ่งที่ปกปัก รักษาพระพุทธศาสนาปกปักทิศทั้งสี่ ไม่ให้เกิดเพศภัยไม่ให้เกิดภัยพิบัติตามหลักความเชื่อ ของเราชาวพุทธนะครับ ตามหลักความเชื่อที่มาในคัมภีร์ ของพระพุทธศาสนานะครับพร้อมกับ ท้าวสักกะเทวราช ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ ได้บัญญัติไว้ได้เขียนไว้ตาม ที่เหล่าสาวกนะครับพระเถราจารย์ต่างๆได้ถ่ายทอดสืบต่อกันมานะครับเพราะนั้นผู้ที่มีจิตศรัทธา ก็กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจถึงความงดงามถึงความดีงาม ของท้าวเวสสุวรรณนะครับไม่ใช่ว่าใครที่ไหนจะ จะมีบารมีถึงอย่างนี้ได้นะครับ เพราะนั้นการกราบไหว้ก็เราสามารถที่จะศึกษาความเป็นจริง สามารถกว่าศึกษา ก่อนที่จะกราบไหว้ก็ได้ก็จะเห็นคุณงามความดีที่ท่านสั่งสมมาได้หลายภพหลายชาติ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณมากครับ